อะไรวะหมดเวลาแล้วเหรอกำลังนวดเคลิ้มๆเลย ก็แกหย่อนแค่แบงค์20มันก็หมดเวลาไวนะสิวะ แกมีแบงค์อีกไหม ข้าเหลือแต่เหรียญแล้วเนี่ย แบงค์ข้าก็หมดวะ ข้าก็ชอบพกเงินสดนะ แต่ว่าบางทีอ่ะก็สงสัยนะว่าทำไมถึงไม่มีเก้าอี้นวดแบบว่าสแกนจ่ายบ้างวะ
กัสกับนายสองหนุ่มเพื่อนสนิทที่ทำงานฟรีแลนซ์กราฟิกมีฝีมือเหมือนกันและมักชอบชวนออกมาหาร้านนวดคลายเส้นในเวลาว่างเป็นประจำแต่เพราะสถานการณ์ในตอนนี้ทำให้ร้านนวดปิดไปหลายร้าน ร้านที่เปิดบางร้านก็ไม่สมราคาดังนั้นเก้าอี้นวดแบบจ่ายธนบัตรจึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกชั่วคราวของทั้งคู่ไปแทน มีหลายครั้งอยู่เหมือนกันที่ทั้งคู่คิดจะซื้อเก้าอี้นวดมาแชร์ไว้ที่บ้านของนายเพราะมีพื้นที่กว้างแต่ก็ต้องถอยเพราะสู้ราคาไม่ไหวทุกที
โอ้ยโคตรสบายเลยอะไอ้นายแกมาลองนวดดูดีมะ ช่วงนี้กำลังจะโปรโมชั่นลดสู้โควิดด้วยนะครับจาก 300,000 เหลือแค่ 200,000 เท่านั้นเอง ขอคิดดูก่อนก็แล้วกันนะครับ ไอ้กัดลุกมาเถอะว่าน้องเขามองแรงแล้ว
ทั้งกัดและนายทำฟรีแลนซ์มาเกือบปีแต่ถึงอย่างนั้นทั้งสองก็ยังคงมีงานประจำให้กับบริษัทชั้นนำระดับประเทศจนเมื่อวันหนึ่งบริษัทเอเจนซี่ชื่อดังก็เรียกทั้งกัสกับนายเข้าไปสัมภาษณ์โดยทั้งคู่จะต้องทดลองงานด่านหินก่อนเป็นเวลา3เดือนซึ่งถ้าหากใครมีผลงานยอดเยี่ยมกว่าก็จะผ่านโปรได้เป็นพนักงานประจำ กัสกับนายอดทนผ่านช่วงทดสอบงานจนครบกำหนด3เดือนปรากฏว่าคนที่ได้รับเลือกเพียงคนเดียวก็คือกัสซึ่งกัสเองก็แปลกใจอยู่ไม่น้อย เพราะหากให้เทียบฝีมือการออกแบบกราฟิกเพื่อนสนิทของเขาอย่างนายออกแบบได้คมสวยแถมสื่อสารได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับงานของเขาที่ถูกติไล่ให้ไปแก้เป็นประจำ
งงว่ะงานข้าก็สู้แกไม่ค่อยจะได้ทำไมแกถึงไม่ผ่านโปรวะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยข้ากลับไปทำฟรีแลนซ์ก็ได้ อย่างที่แกว่านั่นแหละทำฟรีแลนซ์น่ะได้มากกว่างานประจำอีก แล้วนี่แกจะกลับไปต่างจังหวัดไหม
ไม่นานทั้งกัสและนายต่างก็แยกย้ายกันทำงานของตัวเองจากที่นานๆครั้งจะได้เจอกันบ้างตอนนี้ดูเหมือนว่ากัสจะงานยุ่งเป็นพิเศษจนหัวฟูทำงานลืมวันลืมคืน ที่สำคัญยังลืมวันเกิดของตัวเองจนอยู่ๆก็มีพัสดุขนาดยักษ์ใหญ่ส่งมาที่คอนโดของเขาทั้งที่เจ้าตัวยังไม่มีเวลาได้เข้าไปสั่งของออนไลน์ด้วยซ้ำ แต่เพราะชื่อผู้ส่งก็ทำให้รู้ว่าเป็นชื่อของนายเพื่อนสนิทของเขา เมื่อกัสเปิดดูก็พบว่าด้านในเป็นเก้าอี้นวดเครื่องใหญ่พอๆกับเก้าอี้นวดราคา120,000ที่เคยทดลองนวดในห้างดัง พอกัสโทรไปถามนายก็ได้รู้ว่าที่แท้นายก็ไปซื้อเก้าอี้นวดโปรโมชั่น1แถม1ตอนแรกนายก็กะจะชวนกัสหารครึ่งเพราะเห็นราคาดีแค่หลักหมื่นต้นๆแต่เพราะเห็นว่าใกล้ถึงวันเกิดก็เลยยกเครื่องหนึ่งให้ฟรีๆซะเลย
นี่ข้าก็กำลังนั่งให้มันนวดอยู่เหมือนกันนะแก้เมื่อยได้โคตรดีเลยเพื่อน ดูดีกว่าเครื่องราคา200,000ที่เจออีกวะ ขอบใจมากนะเว้ยเดี๋ยวร่างงานให้ลูกค้าเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยข้าจะลองนวดดู
หลังวางสายจากนายทำธุระจิปาถะอะไรเสร็จเรียบร้อยและกำลังจะทำงานต่อแต่เมื่อกัสหันมาเห็นเก้าอี้นวดอีกทีก็คิดอยากจะลองนวดก่อน ทันทีที่กัสเปิดให้เก้าอี้นวดทำงานเก้าอี้นวดก็เริ่มทำงานทำการนวดทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นหัวแผ่นหลังหรือตามแขนขา โดยที่ไม่ต้องปรับความแรงอะไรมากมายมันก็นวดบริเวณที่ปวดเมื่อยได้อย่างตรงจุดทำให้กัสรู้สึกสบายจนเคลิ้มหลับไป
นี่คุณทำงานภาษาอะไรเนี่ย ทำไมงานถึงไม่ต้องบีบลูกค้าแบบนี้ ผมก็ให้เวลาคุณพอสมควรแล้วนี่นะ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผมให้เวลาคุณอีกแค่คืนเดียวเท่านั้น ไม่อย่างนั้นผมจะเปลี่ยนคนอื่นมาทำแทนและจะหักเงินเดือนคุณด้วย
กัสจึงต้องโหมงานหนักมากขึ้นเพื่อแก้งานตามวีบลูกค้าใหม่ทั้งหมดให้ทันเวลา และแน่นอนว่าพอทำงานหนักๆกัสก็จะมานวดบนเก้าอี้ให้มันกดจุดนวดให้เหมือนเดิมเวลาผ่านไปวนลูปซ้ำๆกัสเริ่มเหมือนคนหมดแรงไม่มีไฟในการทำงานต่อให้ไม่เมื่อยล้าก็เหมือนตัวเองถูกเก้าอี้นวดนั้นดึงดูดให้นวดกดจุดตลอดเวลาโดยเริ่มไม่สนใจงานแล้ว
นี่แก นั่งให้เก้าอี้มานวด3 วันติดเลยเหรอมีหน้าล่ะก็ว่าทำไมงานแกถึงเสร็จไม่ทัน ก็นะสิวะเหมือนถูกดูดเข้าไปเลยอะแทบไม่รู้สึกเลยว่าผ่านไป3 วันแล้วอะ ว่าแต่แกเถอะนะ นั่งเก้าอี้รุ่นเดียวกันแท้ๆแกไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอไอ้นาย ก็ไม่นะข้าแค่นั่งให้มันนวดแบบผ่อนคลายอะเซตตั้งเวลาแบบพอดีพอดีมันก็มีแรงทำงานต่อแล้วนะเว้ย โอ้ยเหมือนคนมีไฟเว้ยข้าไม่คุยกับแกละนวดต่อดีกว่า
กัสปล่อยให้เก้าอี้นวดตัวนั้นนวดไปเรื่อยๆโดยไม่ได้หยุดพักแม้แต่นาทีเดียวเขาปิดคอมปิดเครื่องมือสื่อสารทุกทางจนเวลาผ่านไปครบอีก2 วันเขาก็พบว่าตัวเองหลับคาเก้าอี้นวดอีกครั้ง แต่เมื่อกัสกำลังจะลุกและกดปิดนั้นก็สายเกินไปแล้วแถมดูเหมือนว่าขาทั้งสองจะถูกเก้าอี้นวดดูดเอาไว้จนขยับไปไหนไม่ได้
ตื่นแล้วล่ะ อาหารชิ้นแรกของข้า เฮ้ยนะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนะปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ ที่จริงแล้วนะข้าจะกินแกตอนที่แกหลับอยู่ก็ได้ แต่มันจะไปสนุกอะไรล่ะถ้าไม่ได้กินตอนที่แก มีสีหน้าขอร้องแบบนี้เจ็บปวดทรมานแบบนี้
เมื่อเสียงประหลาดจากเก้าอี้นวดว่าจบมันก็กัดกินขาทั้งสองข้างของกาสส่งเสียงเคี้ยวดังกรวบอย่างเอร็ดอร่อย เขาร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวดและกำลังจะร้องตะโกนให้คนช่วยแต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะร่างของกาสได้เริ่มค่อยๆจมหายเข้าไปในเก้าอี้นวด เสียงเคี้ยวอาหารมื้อแรกจะดังขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่ทุกอย่างภายในห้องจะเงียบสงบลง
ครับ ขอบคุณมากเลย ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
เงินเดือนหลักแสนที่โอนเข้าบัญชีจากบริษัทผลิตสินค้าแบรนด์ดังระดับโลกทำให้นายได้แต่ยิ้มออกมาไม่หยุดเพราะรู้สึกดีที่ฝีมือในการทำกราฟิกของเขาพัฒนาไปไกลกว่าที่คิด ขณะที่นายกำลังสนุกกับงานที่ทำโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเขาก็ได้รับข้อความจากเบอร์ปริศนาที่ไม่ได้เมมเอาไว้ มันคือภาพของกาสที่ดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดเพราะถูกเก้าอี้นวดที่เขาส่งไปให้เป็นของขวัญกัดกิน ไม่ใช่แค่ภาพเดียวแต่มันยังถูกส่งมาอีกช็อตต่อช็อตแถมยังมีคลิปวิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายที่ได้เห็นสภาพเพื่อนของตัวเองเป็นแบบนั้นตอนแรกก็ช็อกไปนิดหน่อยเพราะไม่ชินกับภาพนองเลือดแต่สักพักหนึ่งเขาก็เริ่มคลี่ยิ้มบางๆออกมา
สมน้ำหน้าแก ถึงจะเสียดายพลังงานแกก็เถอะ แต่ว่าข้าก็ต้องทำตามสัญญา กับคนที่เคยถูกแกกระทำ
ตั้งแต่สมัยเรียนกัสมักจะอิจฉาที่นายทำงานเก่งและได้รับการยอมรับมากกว่าจึงมักจะแอบเป่าหูอาจารย์กับคนรอบตัวว่านายเป็นคนไม่น่าเข้าใกล้ จนเมื่อมาทดลองงานที่เดียวกันกัดก็ยังทำนิสัยเดิมๆไม่เปลี่ยนด้วยการไปเล่าใส่สีตีไข่จนหัวหน้างานคล้อยตามไม่ให้นายผ่านโปรทดลองงานทั้งที่ทำผลงานได้ดีกว่ามาก แต่ความจริงแล้วนายก็ไม่ได้อะไรกับคนประเภทกัดมากออกจะสมเพศเวทนามากกว่าถึงได้ยังทนคบแต่ที่ทำให้ความอดทนของนายมาถึงขั้นสุดเพราะสมัยเรียนกัสเคยมีแฟนแล้วคบซ้อนหลายคนและยังแอบมาหลอกคบกับน้ำน้องสาวของนายเงียบๆจนความมาแตกตอนที่น้ำแอบไปเอาเด็กออกและเสียเลือดมากจนทำให้น้ำกับลูกในท้องตายทั้งคู่ นายสืบจนรู้ว่าพ่อของเด็กก็คือคนใกล้ตัวอย่างกัสนั่นเอง นายสัญญากับศพของน้ำว่าจะทำให้กัสทรมานเหมือนอย่างที่น้ำเคยเป็น เซ็ตโปร1แถม1เก้าอี้นวดดูดวิญญาณจากร้านกระต่ายตาเดียวความร้ายแรงมีระดับเดียวคือสูงสุด เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่จากทางร้านนอกจากจะตอบโจทย์คนชอบนวดและคนที่ต้องใช้พลังงานในการทำงานแล้วยังเหมาะกับคนที่ต้องการล้างแค้นได้อย่างแนบเนียน โดยที่เมื่อเหยื่อได้ทำการนวดเก้าอี้ตัวแถมจากทางร้านที่ผู้ซื้อทำการส่งไปให้แรกๆก็จะหมดแรงอย่างคนขี้เกียจและพอนวดครั้งถัดไปมันก็จะทำการดูดทั้งตัวและวิญญาณให้หายจมลงไปในเก้าอี้นวดและส่งพลังงานไปให้กับคนที่ซื้อมันอย่างนาย ทำให้คนที่ซื้อได้รับพลังงานจากวิญญาณของเหยื่อนั้นเกิดมีไฟและไม่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานและสามารถทำงานได้เรื่อยๆเท่าที่จะพอใจ แต่เมื่อผู้ซื้อบรรลุเป้าหมายตามที่ต้องการก็จะต้องกดปุ่มยินยอมให้เก้าอี้นวดตัวแถมนั้นกินเหยื่อเป็นอาหารซึ่งเป็นเงื่อนไขจากตอนที่นายอ่านตอนซื้อโปรโมชั่นเก้าอี้นวด มันทั้งตอบโจทย์และทำให้นายรู้สึกถูกใจมากเพราะนอกจากจะทำให้เขาได้ทั้งงานและฝึกฝนฝีมือ โดยที่ตัวเองไม่โทรมไม่ล้าแล้วยังได้เอาคืนในสิ่งที่การ์ดเคยทำไว้กับน้องสาวของเขาอีกด้วย
สินค้าถูกใจมาก ตอบโจทย์ฟรีแลนซ์อย่างเรามากเลยละครับ
ด้วยความยินดี แล้วแวะมาอุดหนุนใหม่นะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ร้านกระต่ายตาเดียว ทางเรามีสินค้ามากมาย ให้ท่านได้เลือกสรรตามที่ท่านต้องการ เพื่อให้ทุกคน ได้ตามความปรารถนา ไม่ต้องรีบโทรมาหรือว่าติดต่อ สินค้าและโปรโมชั่นของทางร้านเรา มีไม่จำกัด เพราะความแค้นและความฝันนั้นรอได้